สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้นะครับก็เป็น เป็น EP เป็นอีก EP หนึ่งนะครับที่ ลักษณะโจทย์ที่พวกหนูเจอเนี่ย ก็จะเป็น ประมาณนี้ เขาให้พจน์ใดๆมาถูกไหมลูกเขาให้พจน์ใดๆมาแล้วทีนี้เขาถามหา <coughs> นี่ครับพจน์ที่เขาต้องการ พจน์ที่เขาต้องการ ดูนะดูนะทุกคนดูนะคือเขาให้มาแบบนี้มันมีวิธีการที่จะไปหาค่าพวกนี้ได้อยู่เพราะอะไร ก่อนหน้านี้ครูเคยบอกพวกเราทุกคนว่าถ้าเกิดเรามี A1 กับมี D ถูกไหมเราจะสามารถหาพจน์อะไรก็ได้ใช่ไหมลูก หนูจะสามารถหาพจน์อะไรก็ได้แต่ อันนี้ล่ะ หนูรู้ A1 ไหมไม่รู้รู้ดีไหมไม่รู้ แต่หนูหาได้ครับลูก หนูสามารถหาได้นะ หนูสามารถหา A1 กับ D จาก2พจน์เนี่ยได้แล้วก็จะทำให้หนูได้ค่าที่โจทย์เขาต้องการ มาดูกันนะครับมาดูกันนะครับว่าเป็นลักษณะแบบไหน นะครับอ่ะเริ่มกัน คุณเริ่มแล้วนะ เริ่มต้นนะครับสิ่งที่โจทย์ให้มาคือ A3 เท่ากับ17ถูกไหมลูก A3 เท่ากับ17นะครับแล้วก็ A8 เท่ากับ32อ่ะเห็นไหม A8 เท่ากับ32ต่อไป เราเคยหานี่เราเคยรู้ว่า A3 มันเท่ากับอะไรนะลูก A3 เท่ากับ A1 บวกด้วย 2D ใช่ไหมA3 เท่ากับ A1 บวกด้วย 2D A3 คืออะไร A3 คือ17แทนค่าเข้าไปครับ A3 คือ17แทนค่าเข้าไปเสร็จแล้วก็เขียน A1 A1 บวกด้วย 2D ตัวนี้แหละลูกคือสมการที่1คือสมการที่1ต่อไป A8 บ้าง A8 เท่ากับอะไรนะ A8 เท่ากับ A1 บวกด้วย 7D ถูกปะ 7D A8 เท่ากับ A1 บวกด้วย 7D ดังนั้น A8 คืออะไรลูก32นำ32มาเขียนครับเป็น A1 บวกด้วย 7D เป็นสมการที่2ถูกไหมเป็นสมการที่2แล้วนะตอนนี้เราได้2สมการ2ตัวแปร ถามใจตัวเองลูกว่าหนูต้องการกำจัดอะไรก่อนระหว่าง A1 และก็ D ถูกไหมอ่ะครูขออนุญาตกำจัด A1 ก่อนแล้วกันนะลูกนะ A1 กำจัด A1 ก็คือครูขอนำสมการที่2ลบสมการที่1อ่ะดูนะใครไม่ทันดูนะ32ลบ17เหลืออ่ะ15เท่ากับ A1 ลบ A1 เหลือ0เห็นไหมต่อไป 7d ลบ 2d เหลือกี่ d 5d ถูกไหมเพราะฉะนั้นก็เท่ากับ 5d หนูหาย้ายข้างหา d ได้ยัง ได้แล้วมาดูนะก็จะเป็น15ส่วนด้วย5ถูกไหมลูกเท่ากับ d เพราะฉะนั้น d เดียวจึงเท่ากับ3ทันไม่ทัน มีใครไม่ทันไหมอ่ะ หันไปต่อนะ ต่อไปเราได้ d แล้วลูก ทุกคนได้ d แล้วนักเรียนครูทุกคนได้ d แล้วเพราะฉะนั้นเราไปหาค่า a1 กันต่อนะครับเพราะฉะนั้นก็ นำ d เท่ากับ5 i เท่ากับ3เนี่ย นำ d เท่ากับ3แทนในสมการที่1พอแทนในสมการที่1แล้วเกิดอะไรขึ้นลูก ก็นี่เนาะสมการที่1อยู่นี่นะลูกนะก็จะได้เป็น17เท่ากับ a1 บวกด้วย2คูณ d d คืออะไรนะ d คือ3ถูกไหมเราหามาได้แล้ว d คือ3เพราะฉะนั้นก็จะเป็น17เท่ากับ a1 บวกด้วย6ถูกไหมลูก ย้ายข้างสิครับย้ายข้างเลยหา a1 เพราะฉะนั้นก็จะเป็น17ลบ6เท่ากับ a1 ถูกไหม a1 จึงเท่ากับ11ครับทันไม่ทัน อ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ นักเรียนครูได้หมดแล้ว a1 คือ11 d คือ3สิ่งที่โจทย์ถามหาก็ง่ายแล้วหรอกง่ายยังไงเพราะว่าหนูรู้ว่า a15 คืออะไรนะ a15 คือ a1 บวกด้วยกี่ d 14d แทนค่าเข้าไปครับ a1 คือ11นะครับบวกด้วย14 d คือ3นะครับ11บวกด้วย14คูณ11 14 3 42เนาะ42เพราะฉะนั้น11บวก42ก็เลยได้53ทันไม่ทัน มีใครไม่ทันไหมครับ อ๋อมีไหม ต่อมา A16 เอ้ย A20 เนี่ยครูรอดเขาถามหา A20 ครูรอดจะทำ A16 ให้พวกเราดูละมา A20 ลง A20 หายังไง ก็จะเป็น A1 บวกด้วย 19D 19D อ่ะ A1 คือ11บวกด้วย19 D คืออะไรครับ D คือ3ก็จะเป็น11เนาะบวกด้วย19 3 57นะครับ57 11บวก57ได้68ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นจบแล้ว จบแล้วครับจบแล้วที่โจทย์เขาถามนี่ครับหนูได้คำตอบแล้วง่ายไหม ใครทำได้แล้วใครทำได้แล้วนะ ใครดูตัวอย่างนี้แล้วทำได้หนูทำหน้าถัดไปเลยลูก นี่ครับหน้าที่20ข้อที่2ลองทำเลยทำไปเลยไม่ต้องรอครูนะไม่ต้องรอครูทำไปเลยลูกทำไปเลยหนูทำได้หนูลองทำแล้วมาตรวจสอบกับครูว่าช่วงท้ายๆมันเท่ากันไหมคำตอบมันเท่ากันไหมอ่ะ นะเชิญทำเลยนะเดี๋ยวครูจะอธิบายคนที่กำลังฟังครูอยู่เนาะ คนที่กำลังฟังครูอยู่คนที่ยังข้อแรกยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครูขออีกข้อหนึ่งอ่ะมาดูกัน จงหาพจน์ที่25ของลำดับเลขคณิตที่มี a3 เท่ากับ20และ a7 เท่ากับ32เอาแหละ เด็กๆทุกคนครับ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์ถามหา a 25ถูกไหมหรือว่าพจน์ที่25นั่นเอง แต่โจทย์ให้อันนี้มาครับลูก a3 เท่ากับ20และ a7 เท่ากับ32 a3 เท่ากับ20และ a7 เท่ากับ32เราจะนำไอ้2ตัวเนี้ย เป็นสะพานก้าวข้ามไปหาพจน์ที่25โอ้โหพูดจาดูดีมากเป็นสะพานก้าวข้าม นะมา เราจะหา a1 กับ d จากตัวเนี้ยจาก2พจน์เนี้ยให้ได้นะครับมาสร้างสมการกันลง เริ่มนะ solution นะครับตอนนี้เราทราบ a3 เท่ากับ20เขียนก่อน เราทราบ a7 เท่ากับ32เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มเลย a3 คืออะไร a3 เท่ากับ a1 บวกกี่ d ครับ2d เนี่ยครูเห็นพวกเราแอบตอบในใจนะใช่ไหม <laughs> a3 เท่ากับ a1 บวก 2d a3 คืออะไร a3 คือ20 a1 ก็เขียนไว้ 2d ก็เขียนไว้หนูได้แล้วลูกเป็นสมการที่1ครับ สมการที่1ได้มาแล้วต่อไปหาสมการที่2สมการที่2ก็นี่ครับนำมาจาก a7 นี่แหละ อ่ะสมการที่2เป็น a7 เท่ากับ a1 บวกด้วยกี่ d กี่ d 6d เก่งมาก 6d a7 คืออะไรครับ a7 คือ32 32เท่ากับ a1 ครับ a1 บวกด้วย 6d ทันไม่ทัน เป็นสมการที่2ลบ ได้แล้วครับทุกคนครับนักเรียนทุกคนครับได้แล้วครับสมการที่1สมการที่2ได้2สมการทำไง ถามใจตัวเองว่าเราต้องการกำจัดตัวแปรไหนถูกไหม เราต้องการกำจัดตัวแปรไหนมาครูขออนุญาตกำจัด a1 เหมือนเดิมนะa1 นะเพราะฉะนั้นครูก็นำ2ลบ1 32ลบ20เหลือเท่าไหร่ลง12 a 1ลบด้วย a 1เหลือ 0 ถูกไหมล่ะ ต่อไป 6d ลบด้วย 2d เหลือเท่าไหร่ เหลือ 4d 4d เพราะฉะนั้น d เดียวเท่ากับ 12 ส่วน 4 d เดียวจึงเท่ากับ 4 3 12 เพราะฉะนั้น d ได้แล้วลูก d คือ 3 นักเรียนทุกคนของครูหาค่า d ได้แล้ว นักเรียนทุกคนของครูหา d ได้แล้วนะครับอ่ะ มาดูกันต่อ พอได้ d เสร็จแล้วลูก ได้ d เราก็นำ d เนี่ย นะครับ นำ d เท่ากับ3นะครับแทนในไหนดี แทนใน 1 หรือ 2 ก็ได้ แต่ครูขออนุญาตแทนใน 1 นะลูกนะ พอแทนใน 1 เกิดอะไรขึ้นครับ 1 อยู่นี่1 อยู่นี่ก็จะเป็น 20 เท่ากับ a 1ถูกไหมครับ บวกด้วย 2 คูณ d d คือ 3 อีกแล้วครับ ต่อไป 20 เท่ากับ a 1บวก 2 3 6 ถูกไหมอ่ะ 20 ลบ 6 เท่ากับ a 1เพราะฉะนั้น a 1หนูจะได้เท่าไหร่ลง14 14 ถูกไหมครับ a 1ได้ละ 14 ตามนี้เลย พอ a 1ได้ 14 แล้วลูก เพราะฉะนั้นสรุปนิดนึงครูเขียนนะ14 d เท่ากับ 3 โจทย์ถามหาพจน์ที่ 25 พจน์ที่ 25 อ่ะดังนั้นa 25 เขียนสิครับ a 25 เท่ากับ a 1บวกอะไรครับ a 1บวก 24d เยี่ยมมากเลย 24d อ้าวแทนค่าครับ a 1คือ 14 ครับ บวกด้วย 24 นะครับ 24d คือ 3 ครับ ต่อไปก็จะได้เป็น 14 24 คูณ 3 เท่าไหร่ครับ 72 ก็ 72 ปุ๊บ 14 บวก 72 ได้ 86 เพราะฉะนั้นพจน์ที่ 25 หนูได้แล้วครับ สิ่งที่โจทย์ถามคือ 86 ครับ จบแล้วเว้ย งงไหม เนี่ยแหละครับ เขาให้2พจน์ใดๆมา แล้วเขาถามหาพจน์ที่เขาต้องการ หนูหา a1 กับ d ให้ได้ก่อน แล้วหนูจะได้ทุกอย่างเลย โอเคไหม อ่ะ ต่อไป คนที่ทำไปก่อนหน้าเท่าครูไหม เท่าใช่ไหมเยี่ยมมาก
Congratulations!
โอเค ต่อไป เปิดหน้าที่ 21 ครับลูก 21 อันนี้อาจจะง่ายก็ได้นะลูกนะ มาดูกัน ถ้ากำหนดพจน์ที่ 1 มาเอาแล้วครับ พี่น้อง เขาให้พจน์ที่ 1 มาเท่ากับ 30 เขาให้พจน์ที่ 10 มาเท่ากับ 111 จงหาพจน์ที่ 30 อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามลูกเอ้ย พจน์ที่ 30 คือ a 30 ถูกไหมครับ ว่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะโจทย์เขาให้อะไรมาบ้างครับเริ่มกัน solution โจทย์เขาให้ a1 มาเรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับ a1 เท่ากับ30โจทย์เขาให้ a10 มาครับเพราะพจน์ที่10มันเท่ากับ111เด็กๆทุกคนครับมาดูต่อนะ ต้องการหาอะไร ต้องการหา a 30หนูรู้ a 1รู้ดี หนูหา a 30ได้ตอนนี้หนูรู้อะไรรู้ a 1นะโจทย์เขาให้ a 1มาแล้วว่าเท่ากับ30เพราะฉะนั้นตอนนี้หนูต้องการหาอะไร d ทุกคนนักเรียนทุกคนหา d ได้เลยจริงไม่จริงมาเรามาทดสอบกันว่าเราหา d ได้ไหม ต่อไป เริ่มเลยนะเขาให้ a10 มาเท่ากับ111เพราะฉะนั้นครูขอใช้ตัวนี้นะครับเป็นสะพานในการหาค่า a10 เท่ากับ เท่าไหร่ a10 เท่ากับ a1 บวกอะไรครับ 9d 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 a10 คือ111นำมาแทนครับ a1 30นำมาแทนครับ บวกด้วย 9d ลูก ย้ายข้างหา d แล้วนะตอนนี้เราต้องย้ายข้างหา d แล้วนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น111ลบด้วย30เท่ากับ 9d ลูก111 111ลบ30เหลือ81เท่ากับ 9d เราต้องการหา d 9มันคูณกับ d อยู่พอ9มันคูณกับ d ย้ายไปหารถูกปะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น81ส่วน9 d จึงเท่ากับเท่าไหร่ครับ d จึงเท่ากับ9จริงไม่จริง d จึงเท่ากับ9พอหนูได้ d เท่ากับ9แล้วหนูสามารถหาพจน์ที่30ได้หรือยังได้แล้วเอ้า มาหากันดีกว่า เพราะฉะนั้น ตอนอ่านครูสรุปนิดนึงก่อนเพราะฉะนั้นตอนนี้ a1 เรารู้แล้วว่ามันคือ30จากที่โจทย์เขาให้มาแล้วก็ d เนาะ d เท่ากับ9เพราะฉะนั้นเราก็ตามหา a ที่30ได้แล้ว a ที่30เกิดจาก a1 บวกด้วย ลบไป1ลบไป1 30ลบไป1เลย29ครับ 29d เพราะฉะนั้นลูกเอ้ย a1 คืออะไร a1 คือ30บวกด้วย29คูณ30อ่ะ20เอ้ยขอโทษครับ29คือ d d คือ9เนาะd คือ9 29คูณ9 29คูณ9ได้เท่าไหร่ครับ เก่งมากกดเครื่องคิดเลขได้ไวมากเลย261เห็นไหม261 30บวก261ได้291เพราะฉะนั้น ดังนั้นa 30ของหนูเนี่ยก็จะได้291สรุปนิดนึง ดังนั้น พจน์ที่30เท่าคือเท่ากับหรือคือก็ได้เนาะ คือ291จบแล้วลูก โอเคไหม งงไหมลูก ถ้าเกิดใครงงเนาะลองทบทวนอีกรอบหนึ่งลองเปิดดูอีกรอบหนึ่งหรือสงสัยทักไลน์ส่วนตัวมาถามครูได้ลูกว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงครูมันทำอย่างนี้ได้ยังไงถามได้เลยนะถามได้นะครับโอเค วันนี้นะครับก็จะเป็นในลักษณะของโจทย์ที่ให้แบบนี้มา ให้แบบนี้มา ให้พจน์ใดๆมา2พจน์ถูกไหม แล้วเขาถามหาพจน์อีกพจน์หนึ่ง เขาถามหาพจน์อีกพจน์หนึ่งหรือ2พจน์แล้วแต่โจทย์ที่เขาถามถูกไหมก็หนูหา a1 กับ d ให้ได้โดยการสร้างสมการ2สมการแล้วหนูก็กำจัดตัวแปรทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆกำจัดหา a1 ให้ได้หา d ให้ได้เสร็จแล้วหนูนำไปแทน ในสิ่งที่โจทย์เขาถามโจทย์เขาถามหาพจน์ที่25หนูก็ต้องรู้ก่อนว่าพจน์ที่25เกิดจากอะไร a1 บวกด้วย 24d หนูก็นำ a1 กับ d ที่หนูหาได้แล้วจากการแก้สมการน่ะมาแทนค่าเข้าไป โอเคไหมครับ โอเคนะ ครูหวังว่า ลูกศิษย์ของครู จะสามารถทำความเข้าใจได้ หรือ จากวิดีโอที่ครูทำให้ไม่มากก็น้อย นะครับ ก็ขอให้ทุกคนอย่าหมดความพยายามความพยายามไม่เคยทรยศใครๆครับนักเรียนครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับสู้ๆนะสวัสดีครับ